อ่า กลับมาเจอกันอีกแล้ว <coughs> สำหรับคลิปความรักปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ดวงความรักของชาวราศีคลิปนี้เป็นชาวราศีกรกฎนะ ชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดในเดือนกรกฎาคมนะ ไม่อิงลัคนา การดูดวงแบบของผมจะไม่อิงลัคนา เพราะว่าเดี๋ยวจะยุ่งยากวุ่นวายสำหรับคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องการดูลัคนา และบางคนยึดตามเดือนเกิดแบบสากล ซึ่งแตกต่างจากของชาวเอเชีย สมมุติคุณเกิดเดือนปลายเดือนกรกฎาคม คุณไปดูตามหลักเดือนสากลมันก็จะเป็นราศีกรกฎเนาะ แต่ถ้าไปดูหลักเดือนไทยเดือนเอเชีย คุณเกิดปลายเดือนกรกฎาคมมันก็จะเข้าสู่ราศีสิงห์ไหมมันวุ่นวายมันหลายเรื่อง เพราะฉะนั้น ผมดูแบบเดือนแบบคุณเกิดเดือนไหนอะนะ คุณยึดอย่างนี้เลย ฟังคลิปนี้ คุณเกิดเดือนไหน คุณราศีนั้นเลย ถ้าคุณเกิดเดือนสิงหา คุณก็ราคุณก็ฟังคลิปราศีสิงห์ แต่ถ้าคุณเกิดเดือนธันวา คุณก็ฟังคลิปราศีธนู และคลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีกรกฎ คือผู้เกิดในเดือนกรกฎาคม เราวันนี้เราจะดูดวงเรื่องความรักของชาวราศีกรกฎ เดี๋ยวดูก่อนนะ ปรับกล้องก่อน โอ้โห ไม่รู้จะมุมไหนจะดูดีเลย <laughs> ชาวราศีกรกฎ คือผู้ที่เกิดในเดือนกรกฎาคม และความรักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ของชาวราศีกรกฎจะเป็นเช่นไร เรามาตามกันเลยนะ สำหรับ <coughs> ขออภัยครับ สำหรับผู้ที่เกิดราศีกรกฎ หรือเกิดในเดือนกรกฎาคม เมื่อ เมื่อปี ห้าแปด ห้าเก้า อ่ะ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ก็ได้ ความรักของ อันนี้พูดถึง สามประเภท มันจะมีอยู่ประเภทหนึ่งที่ชาวราศีกรกฎบางคนเลิกกับแฟน เลิกกับแฟนคนเก่าอะนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรอก ปัญหาอาจจะมีปัญหารักสามเศร้า ปัญหามือที่สาม หรือปัญหาอะไรก็ตามแต่ทำให้คุณเลิกกัน และเมื่อ เมื่อประมาณปี ห้าแปด ห้าเก้า คุณจะพบเจอกับคนใหม่ พบเจอแฟนใหม่ แต่ยังไม่สุดคือความรักของคุณนะมันยังไม่สุด คุณยังไม่แบบมีคุณมีความสุขก็จริงกับรักใหม่แต่คุณมันมันยังไม่สุดไงคุณความรู้สึกคุณนะคุณรู้ว่าอะไรมันสุดหรืออะไรไม่สุดบางทีคนบางคนอาจจะพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แต่รู้ตัวอยู่ว่าความรักนี้มันยังไม่ถึงที่สุดมันมันไม่ใช่ ไม่ใช่ถึงที่สุดแบบอยู่กันไม่ได้หมายถึงว่าความสุขอะความสุขที่มีอยู่ในความรักครั้งเนี้ยมันยังไม่สุดมันยังไม่มันเหมือนมันไม่ มันไม่เพียงพออ่ะน่าจะว่าไม่เพียงพอก็ได้แต่มันยังไม่เต็มที่อ่ะคุณรู้ตัวอยู่ แล้วอีกกรณีหนึ่ง อีกประเภทหนึ่งคือคนโสด คนโสดและคนโสดเนี่ยปีห้าแปดห้าเก้าที่ผ่านมาเนี่ย อาจจะมี อาจจะมีคุยกับคนนู้นบ้างคุยกับคนนี้บ้าง มีกิ๊กมีกั๊กมีอะไรแบบนี้มีเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวมีเพื่อนนั่งคุยมีเพื่อนคุยมีเพื่อนกินข้าวแต่ บางคนก็ยังไม่ใช่ความรัก เป็นแค่เพื่อนเป็นแค่ บางคนอาจจะเป็นคู่นอนด้วยซ้ำอืมนะแต่ยังไม่ใช่ความรัก เนี่ยสองปีที่ผ่านมาเนี่ยปีห้าแปดห้าเก้าเนี่ยนะ ส่วนกรณีที่กรณีที่สามคือคนที่เป็นครอบครัวอยู่แล้ว ที่ยังอยู่มาตั้งแต่ปีห้าแปดถึงห้าเก้า ความรักของคุณก็ ดีนะ ก็ไม่ถึงกับแย่แต่ก็เหมือนกับประเภทแรกคือยังไม่สุด คุณดำเนินชีวิตมาอย่างปกติ ราบเรียบแต่ไม่สุดไม่สุขถึงที่สุดและไม่แย่ถึงที่สุด ก็ดำเนินชีวิตมาปกติ บางคนบางคู่เป็นแฟนกัน อันนี้พูดโดยรวมนะ ชาวราศีกรกฎบางคนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาบางคนเป็นแฟนกัน แต่ไม่ได้อยู่ที่เดียวกัน คือตัวเองทำงานอีกที่หนึ่งและแฟนทำงานอีกที่หนึ่ง และส่วนมากก็บางทีจะมีปัญหาง้องแง้งไง อยู่ไกลกันเงี้ยบางทีหึงหวงบ้างคิดเล็กคิดน้อยบ้าง แล้วก็ปัญหาจู้จี้จุกจิกมีเยอะแยะเพราะว่าชาวราศีกรกฎอ่ะเป็นราศีที่อ่อนไหวและช่างจินตนาการจินตนาการสูง จินตนาการไม่ใช่เพ้อเจ้อคือจินตนาการคือเครียดไงบางทีคิดมากเรื่องแฟนแบบกลัวเขาจะไปมีกิ๊กเพราะเราไม่เราไม่ได้อยู่ใกล้กันตลอดเวลา ถึงจะมีโซเชียลมีโทรศัพท์ มีอะไรต่างๆ แต่โซเชียลเนี่ย เห็นแค่หน้าใช่ไหมคุยเห็นกันแค่หน้า เห็นแค่เสียง ไม่ว่าคุณจะแชทไลน์ Facebook หรืออะไรต่างๆ WeChat หรือวิดีโอคอลแต่เมื่อคุณวางหูไป คุณจะรู้ไหมว่าอะไรจะเกิดขึ้นแหมปีห้าแปดห้าเก้าที่ผ่านมาเพราะคุณเป็นคนช่างจินตนาการชาวราศีกรกฎอ่ะจะคิดมาก คิดมากว่าเออพอวางหูไปแล้ว คุณจะรู้เหรอว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะมีใครมาจีบแฟนคุณหรือจะมีอะไรที่ไม่เข้าใจกัน คนที่อยู่ใกล้กันนะโชคดีที่ได้โอบกอดกันทะเลาะกันก็ได้โอบกอดทะเลาะกันก็ไปหากันได้ทันทีแต่คนที่อยู่ห่างกันล่ะ ซึ่ง กรณีแบบนี้กรณีคนรักที่อยู่ห่างกันเนี้ยมันจะลากยาวตั้งแต่ปีห้าแปด ห้าเก้า ไปจนถึงปีหกศูนย์ปัญหานี้ก็ยังเจออยู่ปัญหาแบบคนรักห่างไกลกันนะแล้วทำให้เกิดความหวาดระแวงเนี่ย จะยังมีอยู่ และ ดูท่าจะทวีความ ปวดหัวให้กับคนที่มีคนรักที่อยู่ห่างไกลกันมากขึ้นกว่าเดิมอ่าทำจะทำจะทวีความปวดหัวให้มากกว่าเดิม มีความหึงหวง พูดจาต่อกันไม่ค่อยดีปีหน้านะพูดจากันไม่ค่อยดี มีความหึงหวงมีความห่างไกล และมีความไม่เข้าใจกันเพราะเราไม่ได้อยู่ใกล้กันตลอดเวลาเราไม่ใช่เสาร์อาทิตย์มาเจอกันได้ เราไม่ใช่เลิกงานก็มาเจอกัน แต่เราอยู่คนละที่อยู่คนละจังหวัด มันยากนะเออมันยากนะ บางทีต้องเจอกันทีเทศกาลนะ และความไม่เข้าใจกันก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆเกือบทุกวันปีหน้านะสำหรับคนที่อยู่ห่างไกลกันถ้าจิตใจเข้มแข็งพอ ไม่จินตนาการเยอะ และและแฟนคุณ มีนิสัยเป็นผู้ใหญ่กับคุณ อ่าคุณอย่าไม่คุณอย่าไปงองแงงเขามากนะ เรื่องมือที่สามก็อาจจะ มี มีบ้างนิดหน่อยแบบมีแบบ จากแฟนคุณนะ นะแฟนคุณอาจจะมีเสน่ห์ เขาอาจจะมีแบบ กิ๊กกักให้คุณแบบปวดหัวเล่นแต่ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายไม่ใช่แบบโอ้โหมีแบบเป็นตัวเป็นตนเงี้ยเขาอาจจะมีคุยมีคนมาจีบบ้างนะเพราะเราอยู่ห่างกันเราไม่ได้อยู่ใกล้กันใช่ไหมล่ะนี่แหละคุณก็ยิ่งคุณยิ่งบ้าอยู่แล้วด้วย คุณยิ่งแบบ เป็นคนขี้ระแวงอยู่แล้วด้วยไงราศีกรกฎอ่ะก็ยิ่งไปใหญ่แล้วอยู่ห่างกันอีกเออแทบจะอยากบินมาหาตอนนั้นเลยถ้าเป็นซูเปอร์แมนนะ คงเลิกงานแล้วบินได้คงบินมาหาทุกวันนะ นะอันนี้พูดถึงกรณีคนห่างไกลกันโอ้โหเอากรณีคนห่างไกลกันนี่มายาวเลย เจ็ดแปดนาทีแล้ว อ่ะแล้วสำหรับปีหน้าสำหรับคนโสดล่ะ ปีหน้าสำหรับคนโสด น่าอิจฉา <coughs> ไม่ได้อิจฉาเพราะว่า ไม่ได้อิจฉาเพราะว่ามีความรักดีๆอะไรเข้ามานะแต่อิจฉาที่ได้โสด นะ เพราะว่าจะไม่ปวดหัวไม่ปวดประสาทแต่ไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นเขาปวดประสาทปวดหัวกันปีหน้าราศีกรกฎอะความรักเขาปวดหัวหมดแต่คุณโสดไง คุณจะทำอะไรก็ได้ คุณจะคุยกับใครก็ได้คุณทำงานอยู่กับหน่วยงานไหนทำงานอยู่ที่ไหนเรียนหนังสืออยู่ที่ไหนคุณจะหว่านเสน่ห์คุณจะคุยกับใครเป็นกิ๊กเป็นกั๊กกับใครคุณก็ทำได้เพราะคุณโสดไง ถ้าคุณอยู่ในวัยทำงาน คุณจะไปนอนกับใครก็ได้ไปกินข้าวกับใครก็ได้ปีหน้านะปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะคุณจะไปเที่ยวกับใครก็ได้ คุณจะไปคุยกับใครก็ได้ เพราะคุณโสด อ่ะ คุณก็สบาย ไม่มีปัญหาใดใช้ชีวิตโสดชีวิตโสดมัน คำว่าโสดนะยุคนี้มันไม่มีแล้ว นะมีแต่ปากพูดว่าโสดแต่ความจริงแล้วตัวเองก็ยังคุยกับคนนู้นคนนี้ได้ มันหมดสมัยแล้วไงกับยุคโบราณไงนี่มันยุคที่แบบ ไม่มีใครแบบซื่อสัตย์จริงใจร้อยเปอร์เซ็นต์มันต้องมีคุยคนนู้นคนนี้บ้างอ่านะ โสดและคุณโสดแล้วคุณสบายเลย ครึ่งปีแรกอะ มันอาจจะกระท่อนกระแท่นบ้างสำหรับคนโสด แต่ครึ่งปีหลังมีโอกาสดีๆที่จะได้พบคนที่แบบถูกใจบ้าง แต่แนะนำว่าอย่าเอามาเป็น อย่ามาเป็นแบบแฟนแบบเป็นตัวเป็นตนน่ะถ้าคุณจะอยากจะทำอะไรคุณก็ทำไปเป็นกิ๊กเป็นกั๊กเป็นอะไรนะแต่อย่าเอาแฟนมาเป็นตัวเป็นตนอย่าหาเรื่องพูดง่ายๆเพราะปีหน้าความรักสำหรับราศีกรกฎไม่ดีเลยอย่าหาเรื่องมีกิ๊กมีกั๊กมีคนคุยมีคนกินเที่ยวด้วยอะไรด้วยก็พออย่าคิดเอามาเป็นแฟนแบบจริงจัง นะ มันยังไม่ถึงเวลาบอกเลยเออบอกเลยตรงๆว่ายังไม่ถึงเวลาโสดก็โสดไปสนุกกับชีวิตก็สนุกไปอยากไปนอนกับใครอยากไปนอนกับใครอยากทำอะไรกับใครอยากไปกินกับอะไรกับใครก็ไปแต่อย่าหาแฟนแบบจริงจัง นะคนโสดนี่บอกไว้ก่อน คนมีคู่ล่ะ อีกประเภทหนึ่งคนมีคู่คือคนที่อยู่ด้วยกัน แต่งงานกันแล้วหรืออะไรกันแล้วแบบ เป็นตัวเป็นตนแล้วอ่ะไม่ว่าจากไม่ว่าแต่งงานกันมานานแล้วเรื่องไงก็ตามแต่หรือเพิ่งปีที่แล้วเพิ่งเปิดตัวคบเป็นแฟนกันเงี้ยแล้วก็ลากยาวมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ จะบอกว่า มันไม่ค่อย work นะ มันอาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งกัน อาจจะมีแบบ ปัญหาที่ลากยาวมาจากปีที่แล้ว หรือ สถานะบางอย่างดูเหมือนมันไม่มั่นคงอ่ะดูเหมือนคุณ อึดอัดใจ ไม่พอใจในบางเรื่องรู้สึกว่า คนรัก ให้อะไรกับเรามาไม่ ไม่เต็มที่เท่าที่เราให้เขาหรือบางทีใจเราอะไม่อยากจะแบบให้อะไรเขามากมายแล้วอะมันเบื่อหรือมันแบบอึดอัดในเรื่องอะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรหรอก เหมือนชีวิตคู่ของคุณตอนเนี้ยสำหรับคนที่มีคู่แล้วอะคบกันมาระยะหนึ่งแล้วหรือนานแล้วอะ มัน อิ่มมันแบบ อิ่มแป้เลยแบบแบบมันแบบ รู้สึกว่าเขาอะไม่ให้อะไรเราอย่างที่เราให้เขามันมันขาดอะไรไปสักอย่างอะถึงแม้จะมีแบบ สิ่งรอบข้างที่ครบครันนะหมายถึงว่าถ้าใครแบบมีแฟนรวยนะก็ทุกอย่างมีครบแต่ใจคุณไม่ครบแน่คุณเหมือนขาดอะไรบางอย่างจากคนรัก เหมือนคนรักไม่ไม่ได้ให้อะไรคุณมาอย่างเต็มที่อ่ะ หรือ เขามีกิ๊กมีกั๊กอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้คุณแบบได้รับความรักไม่เต็มที่รู้สึกเลยว่าความรักนี้มันไม่เต็มที่ หรือถ้าเขาไม่ได้มีกิ๊กอ่ะคุณก็รู้แล้วปีนี้มันจะต้องปีสองพันห้าร้อยหกสิบอ่ะมันจะต้องมีเหตุ อุบัติอะไรสักอย่าง เหตุอุบัตินะไม่ใช่เหตุอุบาทเหตุอุบัติอะไรสักอย่างที่ทำให้ความรักของคุณนะมันจืดจางเออพูดตรงๆเลยมันจืดจางแล้วแบบแบบ มีการทะเลาะกันมีการแบบระหองระแหงทำให้มัน ความรักมันน่าเบื่อ นะ ปั่นป่วนด้วยมันน่ารำคาญเหมือนไงก็ไม่รู้อะอธิบายก็ไม่ถูกคือมันไม่ดีแหละ ความหึงหวงมีแน่ ความหึงหวง คุณน่ะชีวิตคุณชีวิตคู่ของคุณจะต้องมีการต่อสู้ฝ่าฟันหนักกว่าเดิม คุณเคยไปคุณเคยผจญผจญอะไรมาแล้วอะในเรื่องชีวิตคู่อะชาวราศีกรกฎอะคุณคิดว่ามันหนักแล้ว แต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบอะ มันอาจจะหนักกว่าเดิมถ้าคุณมีถ้าคุณมีคู่นะ หนักกว่าเดิมนี่ไม่ใช่แบบ เจ็บปวดรวดร้าวอะไรอย่างนี้นะมันจะแบบความรู้สึกทางใจอะที่แบบ อธิบายอะไรออกมาเป็นคำพูดไม่ได้มันหนักกว่าเดิมใจเจ็บแบบนี้มันยิ่งกว่าตัวเจ็บอีกอ่าใช่ไหม คุณจะต้องทุกข์ใจนะคุณจะต้องแบบไม่สบายใจอย่างมากคุณรู้สึกว่า รักนี้ที่มีอยู่เนี่ย ไม่ได้ให้ความสุขกับคุณเลยพูดง่ายๆมันไม่ได้ให้ความสุขกับคุณเลยหรือบางทีหาอีกกรณีหนึ่งอีกกรณีอันนี้เป็นกรณีย่อยคุณโสดมาจากปีห้าแปดห้าเก้าหรือเพิ่งโสดจากปีห้าเก้า คุณจะคิดถึงความรักเก่าๆอ่ะ ปีห้าเก้าปีหกศูนย์เนี่ยคุณจะคิดถึงความความรักเก่าๆคนรักเก่าๆแต่ มันไม่ได้แล้วมันมันกลับมาไม่ได้ไงมันเป็นความรู้สึกเดิมมันกลับมาไม่ได้ นะ คือพูดง่ายๆคือราศีกรกฎอะ ปีหน้าต้องอยู่อย่าง เรียบ ใช้ชีวิตความรักอะอย่างเรียบเฉย ไม่ว่าคนรักจะพูดอะไรมาจะทำอะไรมาให้คุณแบบลำบากใจคุณก็เฉยนี่คือทางแก้นี่คุณก็เฉยเฉยไม่ใช่เฉยช้าแบบเฉยยิ้มแบบขอโทษนะอืมเราทำอะไรให้เธอไม่สบายใจหรือเปล่ามีอะไรก็บอกเราตรงๆนะแต่อย่าเลิกกับเราเลย แต่ถ้ามีอะไรไม่สบายใจก็บอกเราตรงๆนะเราจะพยายามปรับตัวนี่คุณบอกเขาอย่างนี้นะคุณบอกเขาไปอย่างนี้อย่าใช้อารมณ์เด็ดขาด เพราะปีหน้าถ้าใช้อารมณ์ ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย ดีไม่ดีกระจุย นะเพราะว่าปีหน้าความรักชาวราศีกรกฎไม่ดี ไม่ใช่ไม่ดี ไม่ใช่ไม่ดีมาก มันไม่มีความมันมัน ในไพ่อะที่ผมดูมันไม่มีการแบบแตกร้าวอะไรแบบถึงขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามัน เป็นความรู้สึกมากกว่าอยู่อยู่ในเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกอะที่มันแบบ ผมไม่รู้จะอธิบายไงแต่มันไม่ดีแล้วกันมันมันมันไม่ดีสำหรับคุณอะมันไม่ดีสำหรับจิตใจคุณนะ แต่ ฟังให้จบ ถ้าผ่านครึ่งปีผ่านครึ่งปีแรกไปได้สำหรับสำหรับคนที่มีคู่แล้วสำหรับถ้าผ่านครึ่งปีแรกไปได้ครึ่งปีหลังนี่จะค่อนข้างเบาบางลงซอฟลง ความรักนี่เหมือนว่าคุณปรับตัวแล้วไงเหมือนคุณปรับตัวว่ารักมันไม่ดีไงเออฉันก็ต้องพยายามปรับตัวให้เราอยู่ได้ให้ครอบครัวอยู่ได้ให้แฟนเราอยู่ได้โดยสบายใจฉันก็สบายใจด้วยถึงจะอึดอัดใจนิดหน่อยอึดอัดใจบ้างแต่ก็ทำอย่างนี้เพื่อให้ ความรักมันดำเนินต่อไปได้อ่ะครึ่งปีหลังก็เหมือนจะดีขึ้น แต่ดีไม่มากหรอกแต่ดีขึ้นกว่าต้นปีดีขึ้นกว่าช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ชาวราศีกรกฎนะอดทนหน่อยนะรอให้ผ่านเดือนสิงหากันยาปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ไปก่อน ความรักจะค่อยๆดีขึ้น บางคู่นะบางคู่อาจจะแบบช็อกเลยนะคือแบบ เราฟันฝ่ากันมาแล้วไงแล้วเจ็บปวดกันมาแล้วเรารู้ว่าอะไรเป็นอะไร บางคู่นี่ตัดสินใจแต่งงานปลายปีเลยบางคนนะถ้าโชคดีจริงๆนะบางคู่จะโชคดีอย่างนี้คือว่าอาจจะได้แต่งงานปลายปีเลยปลายปีหกสิบนะนะอืม สู้นะ ราศีกรกฎนางสงสาร เออลืมบอกอีกอย่างนึงคนราศีกรกฎอะถ้าคุณเป็นโสดนะ ปีหน้า คุณมองหาคนที่อายุมากกว่าคุณเขาไว้ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณมองหาผู้ชายที่แก่กว่าแก่กว่าหลายๆปีอะเขาจะ มันตรงโฉลกกับคุณไง และถ้าสมมติว่าคุณเป็นผู้ชายคุณต้องหาผู้หญิงที่เป็นแม่ม่ายหรือผู้หญิงที่แก่กว่าคุณหลายๆปี ใช่ ผมดูมาแล้วทุกไม่ว่าอาจารย์ทุกคนหรือไม่กระทั่งผมเองผมก็เห็นอยู่ว่าราศีกรกฎเนี่ย ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย คนที่เป็นแฟนคนคนที่เป็นแฟนคนของคนที่เกิดราศีกรกฎอ่ะ ส่วนมากจะอายุมากกว่าคนราศีกรกฎทั้งสิ้นคือคนราศีกรกฎพูดง่ายๆจะต้องมีแฟนแก่มีแฟนแก่กับตัวเองหลายปีนะ อืม มันถึงจะตรงโฉลกอย่าไปหาเด็กถ้าโสดอยู่อย่าไปหาแฟนเด็ก ปวดหัวน่ารำคาญงี่เง่าแต่ถ้า คุณหาแฟนคนโตกว่าคุณนะมันจะต้องโฉลกมันจะถูกโฉลกไงพูดง่ายๆเอออย่างน้อยณปัจจุบันเนี้ย คนที่คบอยู่นะอันนี้พูดถึงคนที่มีคู่บ้างคนที่คบอยู่ คุณลองดูซิ ใช่ไหมเขาแก่คุณใช่ไหมเออคุณต้องพิจารณาเขาที่ว่าเขาแก่กว่าคุณหรือเปล่า อย่างน้อยอ่ะถ้าอายุเท่ากันหน้าก็ต้องแก่กว่าคุณ แต่อย่าหาแฟนเด็กนะเพราะว่าถ้าคุณมีแฟนเด็กมาก่อน มาถึงถึงถึงปีหกสิบเนี่ย มันต้องมีเหตุอุบัติอะไรสักอย่างซึ่งตรงกับคำทำนายว่ามันจะไม่ดีคุณอาจจะต้องคุณอาจจะต้องเลิกลากัน และครึ่งปีหลังคุณอาจจะได้เจอแฟนใหม่ ที่แก่กับคุณเชื่อเหอะราศีกรกฎอ่ะคุณอย่าไปหาแฟนเด็กกว่า คุณต้องหาแฟนแก่กว่า ราศีคุณน่ะเป็น หนึ่งในสองในสามราศีอ่ะที่มีแฟนแก่ อย่างราศีธนูอ่ะก็มักจะมีแฟนแก่กับตัวเองคนที่เกิดเดือนธันวามักจะมีแฟนแก่กับตัวเอง คนราศีกรกฎนี่เป็นเครื่องหมายการค้าเลย ไม่ว่าจะยังไงก็ตามคุณจะเจอคนที่อายุมากกว่ามองเขาไว้นะถ้าคุณโสดคุณมองคนอายุมากกว่าเขาไว้ เขาจะถูกโฉลกกับคุณนะ หันไปดูคนข้างๆสิคนสำหรับคนมีคู่อ่ะแฟนคุณแก่กว่าคุณหรือเปล่าเออ นะโอเคโอเคอันนี้ อันนี้เป็นที่เป็นแบบ ตลกตลกคือก็คือเรื่องจริงนั่นแหละแต่ว่าแบบให้คลายเครียดไงว่าเออคุณแฟนแก่มันเหมาะกับคุณสำหรับคนราศีกรกฎนะคนที่เกิดเดือนกรกฎาคมแฟนแก่เหมาะ ปีหน้าสองพันห้าร้อยหกสิบความรักไม่ดี แต่ครึ่งปีหลังอาจจะพอ ผ่อนคลายอยู่บ้างถ้าฟังไม่เข้าใจกลับย้อนกลับไปฟังต้นคลิปอีกรอบหนึ่งเพราะว่าผมพูดเร็วนะ ดูแลตัวเองนะชาวราศีกรกฎเป็นห่วง เพราะความรักปีนี้มันกระท่อนกระแท่น นะ อย่าตัดสินใจอย่ารีบตัดสินใจอะไร อย่าใช้อารมณ์ ใช้เหตุผล ดูแลกันให้ดีนะ โชคดีเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าเป็น ราศีอะไรวะเออเดี๋ยวก่อนช่างมันเถอะเดี๋ยวรอดูคลิปหน้าแล้วกัน บ๊ายบายสวัสดีดูแลตัวเองดูแลสุขภาพนะชาวราศีกรกฎสวัสดีครับ